สวัสดีค่ะสำหรับท่านนะคะที่ต้องการที่จะทำให้บ้านนะคะเป็นบ้านที่สวยแล้วก็เป็นบรรยากาศแห่งความปลอดภัยนะคะวันนี้นะคะมีโคมโซลาร์เซลล์นะคะซึ่งเป็นโคมหัวเสาโซลาร์เซลล์หลายๆท่านบอกว่าเคยรู้จักมาบ้างแล้วแต่อยากทราบว่าโคมหัวเสาโซลาร์เซลล์ของที่ร้านมีกี่แบบนะคะและแต่ละแบบมีกี่ขนาดในวันนี้นะคะเราเอาทุกแบบทุกขนาดมาให้กับลูกค้านะคะได้เยี่ยมชมสินค้าโซลาร์เซลล์จากทางหจก.รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ค่ะซึ่งโคมหัวเสาของทางร้านนะคะก็จะมีแบบกลมและแบบเพชรนะคะที่ทุกท่านเคยรู้จักกันมาบ้างแล้วนะคะซึ่งแบบกลมนะคะก็จะเหมาะกับพื้นที่นะคะที่ท่านต้องการให้เข้ากับบรรยากาศแบบแบบปูนก็ได้นะคะแบบไม้ก็ได้ซึ่งมันแล้วแต่ว่าบ้านของเรานะคะเราจัดบรรยากาศในแบบไหนนะคะแต่ถ้าแบบนี้นะคะแบบเหลี่ยมแบบเพชรส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้นะคะหรือว่าบรรยากาศแนวรีสอร์ทนะคะแต่ถ้าจะเอาติดปูนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะซึ่งของเรานะคะถ้าเป็นแบบกลมนะคะเราจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะถ้าเป็นแบบกลมก็จะมีทั้งสีล้วนแบบสีขาวเรียบๆนะคะเรียบๆแบบนี้แล้วก็วัสดุนะคะอันนี้เกรด เอ นะคะมันจะเป็นมันเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ติดตั้งง่ายมากๆนะคะ ก็จะมีสีขาวล้วนแบบนี้นะคะแล้วก็สีทองสีทองก็จะคู่กันนะคะ สีทองก็จะมีเป็นเวลาติดนะคะก็จะติดเป็นคู่ๆนะคะแบบนี้สีทองคู่สีทองอย่างเงี้ยนะคะแต่แบบของมันก็จะมีทั้งแบบทองแบบนี้แล้วก็ขาวล้วนแบบนี้แล้วแต่ชอบนะคะบางบ้านอยากให้เป็นสิริมงคลมีเงินมีทองก็อาจจะเป็นสีทองแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะเป็นแนวเรียบๆไม่ได้ไม่อยากได้ทองเยอะก็เอาเป็นแบบเรียบๆแบบนี้แต่เนื้อวัสดุเราคัดเกรด เอ มาเหมือนกันและสีก็เปลี่ยนได้สองสีนะคะทั้งสี warm แล้วก็สีขาวนะคะซึ่งการเปลี่ยนสีนะคะก็ง่ายมากๆนะคะก็แค่บิดตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านในนะคะจะมีปุ่มเล็กๆนะคะเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะก็จะเป็นสีที่เราต้องการอันนี้จะทำให้ดูนะคะว่า มันเลื่อนง่ายมากนะคะ แบบนี้นะคะปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มือล้วงเข้าไปแล้วก็เราก็ขยับค่ะอันนี้ก็สีขาวอยากจะเปลี่ยนเป็นสี warm ก็ขยับไปอีกด้านหนึ่งนะคะขาวแล้วก็ warm แบบนี้นะคะแล้วก็เวลาเราเอาไปติดตั้งเราก็สุบใส่แบบนี้แล้วก็หมุนแบบนี้เลยกลางวันนะคะเดี๋ยวมันก็จะดับเองนะคะแล้วกลางคืนมันก็จะให้นะกลางวันก็จะดับเองแบบนี้นะคะแล้วก็กลางคืนก็จะให้แสงสว่างที่เราปรับสีไว้นะคะก็จะมีรุ่นนี้นะคะอันนี้รุ่นแปดนิ้วนะคะจะมีรุ่นแปดนิ้วแล้วก็มีรุ่นสิบนิ้วรุ่นสิบนิ้วก็สำหรับเสาบ้านที่ใหญ่พิเศษนะคะก็จะเป็นรุ่นสิบนิ้วแบบนี้นะคะก็สวยเหมือนกันอันนี้รุ่นแปดนะคะอันนี้รุ่นสิบมันก็จะใหญ่กว่ากันนะคะแล้วก็ มันก็จะมีสองสีให้เลือกสีขาวกับสีทอง แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เอาไปวางสร้างความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สร้างความสวยงามให้กับบ้าน บ้านสว่างนะคะ ฮวงจุ้ยก็ดี แล้วก็ความปลอดภัยก็มีสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าแบบเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบเช่นกัน มีแบบเพชรแบบนี้นะคะ แต่มีสองขนาดนะคะ คือขนาดเล็กแบบนี้แล้วก็ขนาดใหญ่แบบนี้ขายเป็นคู่ๆ เล็กก็คู่กับเล็ก ใหญ่ก็คู่กับใหญ่นะคะ ก็จะมีอยู่สองขนาด ปรับโหมดสีได้สองสีเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นสีขาวกับสี warm เหมือนกันนะคะ ก็ให้บรรยากาศนะคะ แนวรีสอร์ทนะคะ บ้านสวยๆสว่างๆ ซึ่งถ้าท่านสนใจนะคะ โคมหัวเสานะคะ ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ เหลี่ยมเพชรหรือว่าแบบกลมแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมนะคะ สินค้าโซลาร์เซลล์นะคะ ทั้งสปอตไลท์โซลาร์เซลล์โคมหัวเสาโซลาร์เซลล์นะคะ ไฟถนนไฟกริ่งโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็เป็น ยู เอฟ โอ โซลาร์เซลล์นะคะ ระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะ ของทางหจก.รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ของเรามีอุปกรณ์โซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะคะ ครบแล้วก็ใช้แบตลิเธียมแท้นะคะ วัสดุเราคัดอย่างดีเพื่อลูกค้านะคะ ของเราจะได้ใช้นะคะด้วยความปลอดภัยแล้วก็ได้วัสดุนะคะที่ใช้งานกับโซลาร์เซลล์ได้โดยตรงนะคะ ถ้าท่านมีความสนใจนะคะ เรายินดีให้บริการงานโซลาร์เซลล์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ